เดี๋ยววันนี้เราจะไปเชียงใหม่กัน Let's go ไป
Save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tongue. I don't
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
400 โล
400แล้วโคตรเมื่อยเลย
ถึงนู่นกี่โมงนะ
ตูดชาตูดชา
เอาเรื่องครับสองคันครับทริปนี้ อยู่นครสวรรค์ละลาดยาว400 โล
วันไป
ตอนนี้6 โมงเย็นพอดีเชียงใหม่อะ4 ทุ่มได้ไหม5 ทุ่ม แค่คิดก็ท้อแล้ว ไหวไหม
ยังไงก็ให้สุดอ่ะ
โอเคครับเจอกัน
Wanna feel my mental broken home. Let me alone.
มาถึง
เชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน
โอ้ยอย่างทรหด เชียงใหม่
แวะกันตลอดทาง
ไปลุยต่อ
แน่นอนแน่นอน เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันแล้ว เจอกันพรุ่งนี้เช้า
I don't wanna play your games, you got me no night.
อ้าวพี่มาคนเดียวเหรอ
ขึ้นก่อนเดี๋ยวไปอันนี้
Don't on my broken heart, don't get in my mind.
รอยไหมนี่ไม่เป็นรอย หลักฐานน่าจะมีในกล้องเนี่ยเพราะน่าจะเห็นพอดี
ไม่โดน
นี่เราอยู่ที่วัดสิงห์
แล้ว เรามาวัดกันนะคะ
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep
เรากำลังไป ฮาดูบีกันนะ
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight.
ฮาดูบีอยู่ตรงไหนก่อน
มันต้องไปทางนู้นอีกต้องไปอีก อ่ะนั่งทับไปก่อน แมป
เหนื่อยมาทางนี้แหละ
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
เรามาพักกันที่ฮาดูบิเมลเทนวิว แต่ที่พักอยู่ตรงนู้นนะ
นี่เราเดินดูบรรยากาศเฉยๆตอนนี้
เดินดูวิว 18 องศา ดิ ดูหมอกสิ เอ้าไม่มีสัญญาณ
นู่น
แล้วสัญญาณมีแต่ AIS
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so
อ้าวหนูถ่ายวิดีโออ่ะ อ้าว
นี่ ค่ะโน่นตัวเล็กโน่น โน่นตัวนั้น
ยิงได้ที่ไหน
นะ
คือ ต้องบอกอะไร มาขอบคุณค่ะ ไฟค่ะ หนาวมาก ผู้ประสบภัย
สามชั้นน่ะ
สัมภาษณ์
ได้เวลาผิงไฟ
ซาฟารีเชียงใหม่ หนาวอ่ะ แล้วมองไม่เห็นอะไรด้วยนะข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังเป็น ดอยหลวงเชียงดาวนะ
แต่
แต่เรามองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอรถเขามารับก่อน ไม่รู้จะมาเปล่า เขานัดไว้ 6:40
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
กินข้าวกันครับ นี่เมนูนี้
อันนี้น้ำพริกอะไรอะน้ำพริกบนดอยอะเขาเรียกว่าอะไร
นี่อันนี้ อร่อย
ฟักทอง
แล้วก็นี่ผัดผัก
อย่าง
อันนี้เป็น
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย เป็นดอก เอามาชงกิน
ร้อนๆเลย
แต่ไม่รู้ว่าอร่อยเปล่า ยังไม่ได้ลอง
นะ
คล้ายๆคล้ายๆเหมือนยำตะไคร้
คล้ายๆยำ เออยำคล้าย
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound.
บ๊ายบา
I wanna run, but you keep me so tight,
ย
สวัสดีครับพี่
so tight.
บ๊ายบาย
เด็กๆ มา
เอาขนม
ขนมนี่
เอาอีกไหม
บ๊ายบาย
ก๋วยเตี๋ยวกันจ้า
นี่อันนี้ร้านหนูดูร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยมีกาแฟมีอะไรด้วย
น้ำด้วย อยากกินชาเย็นหน้าหนู
เรามากินก๋วยเตี๋ยวดอยหลวง ไข่เจียว
ผัดผัก อันนี้น้ำพริก
หนาวควันออกปาก
ฮาดูบิเลย
ต้องแบบอากาศเย็นๆสบายใส่ขาสั้นได้มาดอยหลวงเชียงดาว
เราจะไปที่พักคืนที่3กันนะคะ
ไปไหนต่อนะ
ไปห้วยปุกกราฟ
รออะไร นี่รอแล้ว
รอ ขึ้นบ้านพัก ไปกับรถนี้
นี่ที่ รถเราเดี๋ยวเราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นี่รอคนอีก2 คน
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight.
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, is no chance to rebound. I'm all around, but you keep me so tight, so
อาหารกล้อง นี่นี่มานี่ นี่นี่ หมด หมดแล้ว
ครึ่งเดียว
หมด หมดแล้ว
เหล้ามะขามเป็น
มะขามป้อม
น้องแก้วนำเสนอ <laughs> บอกทีเดียวอยู่เลยไม่ต้องใส่เสื้อ <laughs> ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ
อืม ป๊อกเลยเหรอ
ลากเข้าห้องทีเดียว
อุ่นเหรอ
อันนี้ไม่แรงมาก
อ๋อ
เออ
หนัก
ที่นี้ที่ไหน
ห้วยกุ๊บกับบ้านลอยฟ้าโฮมสเตย์
ใช่ วันนี้ก็มีแค่เราแล้วก็
อีกหลัง
พี่บ้านหลังข้างๆ
แค่นี้
แล้วเราก็ก่อกองไฟกันแต่ตอนนี้หนาวมากเลย
มีแมวด้วย
เช้าๆน่าจะมีหมอก
น่าจะ อุ๊ยมองไม่เห็นน่ะ นี่ เรากำลังไปดอยสุเทพกันนะคะ
แดดร้อนอ่ะ
เออ
ร้อนไหม
แต่ลมมันเย็นไง แดดร้อน มากินข้าว บนดอยสุเทพ ข้าวซอยหมูกรอบ
เหล่าเนื้อ
ซอยเนื้อ อันนี้อะไรเกาเหลา
เหล่าเนื้อ
เนื้อ อันนี้ไม่ต้องทำ
ข้าวหมูกรอบ เราไม่ต้องซื้อดอกไม้ธูปเทียนเหรอ ภาพยัง
บ๊ายบาย หนีกลับก่อนเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวต่อแล้ว
จะไปไหน
พระธาตุลำปาง
แวะแวะแวะ